ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stone List พื้นที่ของคนรักหินค่ะ คลิปนี้เบนจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหินไฮยาไลท์โอปอลหรือคนไทยเรียกว่าเพชรน้ำค้างหรือว่าเหล็กไหลแก้ว หรือว่าโอปอลน้ำก็ได้ค่ะ ของดีของหายากเป็นธาตุกายสิทธิ์จะมีที่มาที่ไปอย่างไรลองไปฟังกันค่ะ หินไฮยาไลท์โอปอลเป็นโอปอลชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งแร่ประกอบหินอยู่ในตระกูลควอตซ์มีองค์ประกอบทางเคมีหลักๆ ก็คือซิลิกาออกไซด์และน้ำค่ะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของน้ำมีน้อยมากๆค่ะ มีลักษณะใสไม่มีสี หรือถ้ามีสีก็อาจจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆก็ได้ค่ะ มีความมันวาวคล้ายแก้ว มีความโปร่งใสจนไปถึงโปร่งแสงค่ะ ผิวหน้ากลมมนคล้ายพวงองุ่น มักพบบริเวณโพรงหินภูเขาไฟ ซึ่งอาจจะงอกเกาะติดอยู่กับหินบะซอหรือหินอัคนีพุค่ะ นอกจากนี้นะคะ ลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของหินในตระกูลโอปอก็คือ จะมีการเรืองแสงภายใต้แสง UV ในช่วงคลื่นความถี่สั้นค่ะ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Play of Color หรือว่า Opalescence ซึ่งการเหลือบเล่นแสงนี้ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของโอปอแต่ละชิ้นค่ะ จะเหลือบเล่นแสงมากบ้าง น้อยบ้าง หรือไม่เล่นแสงก็มีค่ะ แต่ถ้ายิ่งชิ้นไหนเล่นแสงมาก ราคาจะยิ่งสูงตามไปด้วยค่ะ ส่วนทางด้านความเชื่อเกี่ยวกับหินไฮยาไลท์โอปอ หรือคนไทยเรียกว่าเพชรน้ำค้างหรือเหล็กไหลแก้วค่ะ จัดเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีประวัติการพบเจอเชื่อมโยงกับการธุดงค์ของหลวงปู่สวง ฉายาว่าเทวดาเดินดิน ซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงอภิญญาแห่งดินแดนอีสานตอนล่าง เมื่อครั้งท่านผ่านไปยังบริเวณเขากระเดื่องจังหวัดสระแก้ว พบแร่ชนิดนี้เข้า ถือว่าเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ มีอานุภาพหลากหลายประการ ช่วยในเรื่องโชคลาภโภคทรัพย์ เสริมดวงบารมีวาสนา เป็นเมตตามหานิยม ค้าขายเจริญรุ่งเรืองอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หินเพชรน้ำค้างหรือว่าเหล็กไหลแก้ว หรือว่าไฮยาไลท์โอปอลเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองนะคะ แล้วก็พบได้น้อยมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Stone List พื้นที่ของคนรักหินด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ